นะครับนม บางคนจะสงสัยว่านม อ่าหนูนะครับ มีกี่เต้านะครับ นี่เขาใกล้ๆเห็นไหม อ่านมหนูมีกี่เต้านะครับ มีสิบสองนะครับ
อืม
คู่ละหกนะครับ
คู่ละหก
อันนี้ให้เข้าใจไว้เลยคู่ละหกนะครับ หนูสามารถออกลูกได้สิบเก้าตัวนะครับ แต่ให้ดีอ่าหกแปดหกหกตัวลงมาหรือขึ้นไปก็พอหกถึงหกถึงสิบตัวพอดี จะไม่ นี่ครับสี่ตัวก็ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
อืม
ผมไม่อยากให้มันออกเยอะแล้วครับ นี่นี่ครับ ไม่อยากให้ออกเยอะนะครับ
<chuckles>
อ่า เขาจะมีนี่เห็นไหมครับ ตรงข้างหน้านู่นเห็นไหม้
โอ ยึดไต
อ่าครับ
จักแร้
อ่า สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ คุณพี่อะไรครับ
วารีครับ
วาลีครับ ขอทราบนะครับอ่า เป็นไปยังไงครับที่มานี่ครับอ่า ชื่อตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มาจากไหนเอ่ย
ผมไอ้ นายเอานั่นเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นายวารีพ้นแสงนะครับเอ่อมาจากอำเภอนายูงครับ
อ่า อ่าอำเภอนายูงบ้านอะไรครับ
บ้านบ้านนาคำน้อยครับอยู่อยู่ตรงอำเภอเลยครับ
บ้านนาคำน้อย อ๋อครับ
อยู่ตัวอำเภอเลยครับ
อ่าเห็นว่าเลี้ยงมาแล้วสิบบ่อที่มาวันนี้อ่าต้องการจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อย่ามาศึกษาแบบที่ว่าไอ้อั่นมันให้ลูกน้อย
อ่า อ่าให้ลูกหน่อย
อย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
ให้ลูกน้อยมันนั่น
ครับ
มันเป็นจั่งใดที่ว่าอั่น แม่ใหม่หรือแม่เก่าจั่งซี้น่ะครับ
อ๋อ อ่ากรณีลูกอ่าหนูให้ลูกลูกลูกน้อยนะครับ
ครับ
ผมจะแบ่งแยกเป็นสองกรณีนะครับ หนูให้ลูกน้อย หนูแม่ใหม่พ่อใหม่กับ หนูแก่อายุเยอะนะครับ
ครับ
หนูพ่อใหม่แม่ใหม่นี่ข้อสิข้อควรระวังนะครับที่ต้องเจอนะครับ จะมีคืออ่า กัดลูกนะครับ ให้ลูกน้อยนะครับ เขาเป็นรุ่นแรกเนาะเขาเรียกครับ
อ๋อครับ ครับ
อ่านี่ต้องเจอครับ <laughs> ต้องต้องเจอ แต่ พอแก่ตัวไปนะครับ หนูจะมีข้อเสียคือ ให้ลูกน้อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไม่ให้ลูก เนี่ยปัญหาจะมีสองกรณีนะครับนี่แบบนี้นี่เองนะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นอยู่กับการให้อาหารนั่นแหละครับสำคัญนะครับ เราก็ต้องบำรุงเขาดีๆหน่อยนะครับ
ครับ
อ่า แต่พวกนี้มันจะเป็นรุ่นโชว์ไปแล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยให้ลูกแล้วล่ะครับ
<chuckles>
เราก็เอาโชว์ป้อนเขาอย่างนี้ครับนี่
ครับ
ผมจะป้อนรุ่นรุ่นป้อนอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ครับ มาดูตรงนี้ก็ได้มาเดี๋ยวให้ดู ลงลูกพอละ แต่ว่าตัวนั้นจะเพิ่งให้ให้แค่สองรอบก็ยังให้ได้อยู่ แต่แต่แต่ยังห่วงอยู่นะครับห่วงลูก
ครับ
เดินไปนี่ครับอาจจะแคบหน่อย พอดีเพิ่งทำบ่อทำอะไรเสร็จ อันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งที่ป้อนนะครับ จะมีสองรุ่นนะครับนี่นะครับ
ครับ
ดูดูครับ อ่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ จ๊ะเอ๋
<laughs>
<laughs> นี่ครับนี่ครับ
เชียงย่างนั่นเลย
นี่ จ๊ะเอ๋ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมานะครับ
อืมได้ตัวด้วยเนี่ย
โอเค จับได้ครับจับได้
ได้ทุกตัว
เขาต้องเล่นนำมาแต่น้อยเลยบ่
โอเคนี่ครับ
อืม
ครับ ตัวนี้ลูกป้อนครับนี่
อ๋อ ลูกป้อน
อ่า จับกล้อง ตัวนี้ลูกป้อน ลูกป้อนเช่นกัน แต่ได้สองรุ่นนะครับ
ครับ
รุ่นได้สองรุ่นแล้วนะครับ คือยังเขายังไม่เชื่องเท่าตัวนั้นนะครับ เขายังไม่แก่
อืม
นะครับ บางทีเขายังมีห่วงมีอะไรอยู่นะครับ อ่า ลืมลืมบอกนะครับ อ่า อีกอีกข้อหนึ่งนะครับ นะครับ นม บางคนจะสงสัยว่านม อ่าหนูนะครับ มีกี่เต้านะครับ นี่เอาใกล้ๆเห็นไหม อ่านมหนูมีกี่เต้านะครับ มีสิบสองนะครับ
อืม
คู่ละหกนะครับ
คู่ละหก
อันนี้ให้เข้าใจไว้เลยคู่ละหกนะครับ
ครับ
หนูสามารถออกลูกได้สิบเก้าตัวนะครับ แต่ให้ดีอ่าหกแปดหกหกตัว ลงมาหรือขึ้นไปก็พอหกถึงหกถึงสิบตัวพอดี จะไม่ นี่ครับสี่ตัวก็ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
อืม
ผมไม่อยากให้มันออกเยอะแล้วครับ นี่นี่ครับ ไม่อยากให้ออกเยอะนะครับ
<chuckles>
อ่า เขาจะมีนี่เห็นไหมครับ ตรงข้างหน้าหนูเห็นไหม
โอ้โฮ อยู่ใต้
อ่าครับ
จักแร้ <chuckles>
อ่าสี่ใต้อันนี้บนสามเป็นบ่ครับ
อ้อแม่น
แล้วก็ แล้วก็ใต้ไอ้บ้นขาล่างนี่สาม
โอ สามคู่ อาบน
อ่า
สาม คู่ ล่าง สามคู่
สิบสองเต้านะครับ อ่านี่นี่
อืมบ่ บ่เคยสังเกตจักเทื่อ <chuckles> บ่รู้ว่าหนูมีนมหลายเต้า
นะครับ ครับผม อ่า นั่นเห็นไหมเขาหวง
อืม
เขาหวงตัวเมียอยู่
เออ
<laughs>
คือจับได้เลยครับ แต่ว่า เขายังไม่ค่อยเชื่องมากนะครับ
อา
อ่า
อืมก็จับได้ครับ เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้เพศผู้ครับ เพศผู้
เวลาเพศเพศผู้เนี่ยนะเขาว่า
อ่า
เบิ่งอยู่ตรงตรงไหนมันครับ
อ่า อีก อีก อีกเรื่องหนึ่งครับ <coughs> มา
ดูเพศ
อีกอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่ง
ดูเพศ ครับ
เพศผู้นะครับ เพศผู้จะดูนะครับ ง่ายๆเลยครับ อ่า ดูจาก ตรงโคนหางนะครับกับตรงเนื้องอกออกมานะครับ
ครับ เอา
ตัว ตัวผู้จะมีแค่รูทวารนะครับ รูทวารอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อา
แล้วถ้าสังเกตถ้าโตไป
มีอวัยวะเพศ
อ่า ตรงไข่มันนี้เนาะ เขาเรียกไข่
ครับ
มันจะเป็นแฉกนะครับ เขาเรียกตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพศเมียทีนี้ โอเคตัวนั้นเล่นนานแล้ว เพศเมียครับเพศเมีย เพศเมียมานะครับเพศเมีย สังเกตนะครับตรงไข่ไอ้ตรงไข่มันนะครับตรงตรงตรงเนื้องอกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงอ่า โคนหางเขาจะมีรูบนใต้โคนหาง
อืม
แล้วก็บนเนื้องอกเห็นไหมครับ
อืม
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
อืมค่ะ
คือถ้าสังเกตไม่ดีเนี่ยครับนี่เห็นไหมตัวเมียเขาก็ยังมี มีติ่งเหมือนกันเหมือนไข่เหมือนกัน
อืม
ครับ
จะดูยากมากให้ดูแค่รูแค่นั้นเองนะครับ
อืม
อืมครับ
นี่นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ลูกป้อนนะครับได้สองรุ่นนะครับ
ครับ
นี่ได้สองรุ่นแล้วอยู่ที่หกเดือนแล้วครับนี่ นี่
แล้วไอ้เอาตัวตัวผู้ตัวผู้ในไอ้กี่เดือนครับไอ้ที่เราจะมาผสมพันธุ์กันนะครับตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้ที่ผมส่งให้นะครับตัวผู้ที่ผมส่งให้ก็จะเป็น อ่าตัวผู้สี่เดือนขึ้นไปตัวเมียสามเดือนขึ้นไป อย่างนี้นะครับ
เขาเอาเข้าผสมพันธุ์กันเลยใช่ไหมครับ
อ่าแต่ไม่เกินหกเดือนถ้าหกเดือนนี่ผมจะขายเป็นขีดไปแล้วขีดละร้อย ถ้าสวยจริงๆประกวด มันก็ว่ากันไปอีกอย่างใครชอบอย่างตัวนั้นก็ไม่ขายใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
อ่า อ่านะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูหนูที่มัน มันต้องใช้ที่จับเดี๋ยวรอนี่นี่อ้อมมานี่ครับจะอยู่หันละค่อยถอยไปหัน
ครับที่ว่า
อันนี้อ่าพ่อดำแม่ดำแต่ลูกออกมาเผือกครับ
อ๋อ
นี่ครับ ตัวนี้พ่อดำแม่ดำนะครับแต่ออก
พ่อดำแม่ด
ออกลูกมาเผือกนะครับ นี่ครับตัวนี้ คือ หนูแบบสีแปลกๆยิ่งแพงนะครับ มันเป็นหนูมงคลครับ
ำครับ <laughs>
อ่าเป็นหนูมงคลอืม ประมาณนี้ครับ เขาเราจะไม่ค่อยขายหรอกครับนี่ครับ หนูมงคล โอเคเราไปลูก พ่อเขาครับอันนี้พ่อเดี๋ยวให้ดูพ่อมันนะครับ เดินไปเลยตรงมุมนั้นครับ ค่อนข้างแคบนิดนึงมันยังไม่เสร็จดี ตัวนี้พ่อเขาครับ นี่ครับพ่อเขา พ่อก็รุ่นแต่ อันนี้พ่อเขาพ่อเขาก็จะออกเผือกนิดนึงนะครับอ่าแต่เราก็เป็นหนูที่มงคลอย่างนี้ครับอ่านะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันครับหางก็เผือก ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดหน่อยไม่มีเวลาจับนะครับ เดี๋ยวจับให้ดูก็ได้ ตัวที
อ๋อ
นี่ครับ
อืม
ตัวนี้
อืม
ใหญ่ไหมครับ
อืม
อย่าเพิ่ง
โหดแล้วโหดเล่นนะ
ใหญ่โหดนะครับ อ่านะครับ
ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ก็จับได้ครับ นี่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ตัวนี้ครับ
จับให้ถูกวิธี
สมบูรณ์ครับ
อืม
อยู่ที่แปดเดือนเหมือนกันนะครับ
โอ้ยรอ
โอ้แปดเดือน
รอเลยนะครับ เห็นไหมจะกัดอย่างเดียวเลย อันนี้ออกเผือกครับ ออกเผือกเหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่
อ่าชมกล้อง
อืม โอ้ชมกล้องเลย
เออ มาแน่นอนแน่นอน
<laughs>
โหดเหมือนกัน อ่า อันนี้ อันนี้รุ่นที่ว่าเข้าคู่ทีนี้ รุ่นที่เข้าคู่ที่ว่ารุ่นเผือกเหมือนกันรุ่นอ่าดอนดอนนะครับนี่
อืม
เขาโตมาเขาจะเป็นสไตล์นี้ครับ
ครับ
แต่ตัวนั้นอ่ะดอนมากเลยครับโตมาจะเป็นสไตล์นี้เลย อ่าจะเป็นสไตล์นี้
อืม
เปลี่ยนขน
อืมจะเริ่มออกเหลืองๆละ
นี่ครับ นะครับ อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมอ่าอีกข้อหนึ่งนะครับอ่า หนู เลือดชิดนะครับ ลูกผสมลูกได้ไหมคือได้ครับ อันนี้คือลูกคอกเดียวกันเห็นไหมครับ
ครับ
ผมเอาผสมเลยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับนี่
ครับ
พ่อพ่อเดียวกันแม่เดียวกันก็ แต่ว่ามันผมเอาคนละรุ่น อันนี้รุ่นรุ่นพี่เขานะครับ ก็รอรุ่นเล็กเข้าไป แต่มันก็โตเท่าๆกันนั่นแหละ
เอาตัวผู้เป็นรุ่นพี่ป่ะ
ใช่ครับตัวผู้เป็นรุ่นพี่ แต่มันก็โต <laughs> มันคลอดไล่กันนะครับคลอดไล่กัน
อืมอืม
ให้ดู ตัวไหนที่โหดผมก็ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้ท้องท้องชัวร์
อืมโอ
ท้อง้ชัวร์
อ่า
ทองกลมละ
ท้องกลมแล้วดูดูออกอยู่เนาะว่าหนูท้องเป็นยังไง
ดูกลมแล้วล่ะ
ครับ
นะพอดูเอาอีกคร่าวๆก็ได้เนาะ หนูท้องนะครับ หนูท้องค่อนข้างโหด หนูท้องอ่าสังเกตดูนมนะครับ
<laughs>
อันนี้แม่ใหม่เลย ไม่เคยคลอดนะครับ
อืม
ครับ
ไม่เคยคลอดเลย เพิ่งจับเมื่อกี้แล้วรู้ก็ดู มันจะมีอ่าตรง เหมือนเม็ดข้าวสารออกมาใช่ไหม เห็นไหมครับ ครับครับนี่ครับโอเค โอเคมีอะไรเพิ่มเติมระบบน้ำ
ระบบน้ำ
อ่า อ่า ระบบน้ำผมจะใช้ อ่า เริ่มจากระบบนี้ก่อนแล้วกันนี่ครับ เริ่มจากระบบนี้นะครับ สังเกตระบบอ่าตัวเนี้ยผมจะใช้เป็นท่อ พี วี ซี เลยครับ คือ
นะ เป็นวิดีโอนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ครับ